ข้อเหวี่ยง Isuzu TFR นะครับ รหัสเครื่อง 4JA1 นะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูหน้าตาของเขานั้นเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือนะครับข้อเหวี่ยงในตระกูล Isuzu TFR ที่เป็นข้อใหม่นะครับ นี่เห็นไหมผมให้เพื่อนๆดูนะครับ ข้อใหม่ก็คือ มาก็สวยงามประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนบางคนนะครับที่อยากจะได้เป็นข้อ แท้ถอดก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าถ้าบางทีนะครับ ข้อเก่าเนี่ยที่ผมเคยเจอเนาะก็คืออาจจะเป็นข้อที่เขาทำคือหมายว่าทำคืออาจจะพอกให้เป็น standard อะไรอย่างนี้เนาะก็เคยเจอมาแต่ว่าถามว่าใช้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่ทีนี้ ถ้าในมุมมองผมว่าถ้าเกิดข้อใหม่เนี่ย ก็คิดว่าดีกว่านะครับ เพราะว่ามุมมองของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกบางทีเรา อยากจะได้ข้อที่ทำมาก็ไม่มีปัญหานะครับ ตรงนั้นเราก็มีอีกเหมือนกันแต่เพียงว่าเนี่ยถ้าเกิดข้อใหม่สภาพแบบอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะโอเคกว่านะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับใครที่มีปัญหาอยู่ก็เลือกเอาได้ตามใจชอบนะครับ เป็นข้อทำหรือข้อใหม่แบบนี้ก็ได้อีกเหมือนกันนะเพราะเรา มีทางเลือกให้หมดทุกทางเพียงแต่ว่า ใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่ชอบนะครับ ก็เอามาฝากไว้สำหรับข้อเหวี่ยงที่มาถ้าใคร มีปัญหาตรงนี้อยู่ก็สามารถทักมาถามได้ว่าพี่มีแบบไหนยังไงเราก็สามารถจะตอบคำถามให้เพื่อนได้แล้วก็ไปหาเรื่องเอาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อเหวี่ยง TFR นะครับผม